สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังประวัติเหรียญใต้ร่มเย็นที่แท้จริงนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ ไม่สับสนเหมือนเหรียญ หลวงพ่อทวดไอเนื้อทองคำอะนะไอภาพรุ่นเลื่อนธรรมศักดิ์แต่วันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นใต้ร่มเย็นที่แท้จริงนะเพื่อนๆจากอาจารย์นอนะอาจารย์นอ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับผม เหรียญใต้ร่มเย็นที่แท้จริงเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าบล็อกวัดนะเพื่อนๆแต่จริงๆไม่ไม่ใช่บล็อกวัดบล็อกอะไรหรอกเพื่อนมันมีบล็อกเดียวนะจบเลยนะเพื่อนๆนะนะเหรียญใต้ร่มเย็นด้านหลังจะไม่มีคำว่าใต้ร่มเย็นนะเพื่อนๆนะอ่าเขาเรียกเหรียญเสาห้า เสาห้าใต้ร่มเย็นอ่าเนื้อก็จะเป็นเนื้ออ่า อ่าปะอ่าอ่าไม่ใช่เนี่ยอันนี้อะไรนะเขาเรียกชุบนิกเกิลชุบนิกเกิลอ่าเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูหูหูน่าจะเป็นทองแดงแล้ว อ่าเนี่ยชุบนิกเกิลของแท้อาจารย์นอไอ้นี้ก็คือจากทหารใต้ร่มเย็นที่เขาได้รับนะ ที่ไปในป่าฮาราบาลาที่จังหวัดยะลานะครับผมตรงนั้นแหละครับที่เพื่อนๆไปท่องเที่ยวกันนะตรงนั้นแต่ก่อนเป็นคอมมิวนิสต์นะป่าฮาราบาลา แล้วอ่าตรงที่ตรงไหนอีก คือแถวๆนั้นนะคอมมิวนิสต์เยอะนะอ่าที่อะไรนะนะที่เป็น ที่เบตงที่อะไรแล้วนะเขาเรียกว่าอ่าที่เดินเดินบนแก้วอ่ะ อ่าอ่าเดินอะไรนะสกายวอล์กอ่ะสกายวอล์กที่เดินบนแก้วอ่ะตรงแถวๆนั้นนะเป็นป่าหมด ผมบอกให้จังหวัดยะลาสวยที่สุด ในประเทศไทยไม่มีจังหวัดไหนสวยเท่าจังหวัดยะลาแล้วล่ะเพื่อนๆที่สวยเพราะอะไรรู้ป่ะไฟมันไหม้เพื่อนๆไฟไหม้ทั้งจังหวัดเลยไหม้เพราะอะไรรู้ป่ะผมว่านะเพื่อนๆนะโดนวางเพลิงสมัยนั้นนะ อ่า คือทางทางใต้เนี่ยเขาเรียกว่ามีของเยอะของแรงเยอะนะเพื่อนๆนะอ่า เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่ นะ นี่ของแท้อย่างงี้นี่นี่ศึกใต้ร่มเย็นนะก็คือห้อยไปช่วงสงครามใต้ร่มเย็นนะครับผมอันนี้ของคุณพ่อของผมเขาเป็นนายทหารนะเพื่อนๆนะเขาเป็นทหารราบหน่วยรบอยู่ที่ค่ายสิรินธรนะเวลานั้นจังหวัดปัตตานีนะเพื่อนๆนะ อ่ารอห้าพันสามตอนนั้นเนี่ยเขาเขาเขาตั้งว่าเป็นรอห้าพันสามเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนหน่วยไปแล้ว อ่านี่เพื่อนๆนะแล้วก็รอดมาเพื่อนๆแล้วมันจะมีทหารที่ เครื่องบินตกแล้วเขารอดมานี่เพื่อนๆนี่อันนี้ภาพนะเพื่อนๆนะภาพที่เครื่องบินตกนี่เห็นนะ ทหารเขาใส่หลวงหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นที่เพื่อนๆเห็นน่ะอ่านั่นแหละรอดลงมานะเพื่อนๆนะอ่านี่นะเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะเหรียญเก๊มีเยอะเหรียญเก๊นี่เพื่อนๆผมบอกให้เลยมี เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  เหรียญแท้มีแค่ ศูนย์จุดศูนย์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  แล้วก็หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆนะนี่เหรียญใต้ร่มเย็นศักดิ์สิทธิ์ ท่านช่วยไว้ให้รอดหมดเลยทั้ง ทั้งลำเลยรอดทั้งลำนะเพื่อนๆนะไม่ใช่รอดคนเดียวนะทั้งลำเลยแขวนหลวงปู่ทวดไว้รุ่นใต้ร่มเย็นเขาให้นายทหาร เขาไม่ได้ให้คนอื่นอาจารย์นอเป็นผู้ปลุกเสกหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เพื่อนๆนี่เหรียญใต้ร่มเย็นที่แท้จริงชุบนิกเกิล อ่าที่เขาเรียกว่าบล็อกวัดอ่ะแต่ไม่ไม่ใช่บล็อกวัดนะเขาเรียกเป็นเสาห้าเหรียญเสาห้าเพื่อนๆแล้วก็ช่วงอยู่ในช่วงสงครามใต้ร่มเย็น ใต้ร่มเย็นมาจากอะไรเพื่อนๆมาจากนโยบายของพลเอกหาญลีลานนท์เขาวางไว้นโยบายเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โจรจีนโจรคอมมิวนิสต์ไม่ใช่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนี่กลุ่มเนี่ยเพิ่งออกมาแล้วก็เพิ่งมาดังเมื่อตอน มาเลเขาให้ทุนมา ทางนู้นเขาให้ทุนมาเพื่อนๆนั้นแหละเขาถึงเริ่มมาก่อกวนตั้งแต่ปีสี่เก้า ใช่ไหมเพื่อนๆตั้งแต่อ่าอะไรนะช่วง อ่าตากใบลือเซะตากใบอ่าช่วงนั้นแล้ว เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าคำว่าใต้ร่มเย็นนะเพื่อนๆนะเอาเดี๋ยวเพื่อนให้ดูไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่มีไอ้อย่างนี้ทำมาทีหลัง ไอ้นี่ทำมาทีหลังอาจจะเป็นพ่อค้าเพื่อนๆนี่คำว่าใต้ร่มเย็นอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยเนี่ยทำมาทีหลังมันไม่ได้มาตอนนั้นเพราะว่าผมนี่อยู่ในช่วงนั้นไม่มีคำว่าใต้ร่มเย็น เพราะท่านเนี่ยยังไม่รู้เลยเหรียญเนี่ยออกมาก่อนใต้ร่มเย็นที่มีสงครามด้วยพร้อมๆกันนะแต่ว่า ก็คือช่วงสงครามใต้ร่มเย็นแล้วเขาก็เลยเอามาให้นายทหารก็เลยเรียกเหรียญนั้นนะเหรียญใต้ร่มเย็น อ่าไอเหรียญไอเหรียญคำว่าใต้ร่มเย็นเนี่ยปั๊มมาทีหลังเพื่อนๆไม่ได้ปั๊มมามาช่วงนี้นะเพื่อนๆนะอ่าไม่ได้ไม่ได้ปั๊มมาช่วงนี้ปั๊มมาทีหลัง ทำมาทีหลังทำมาทีหลัง สาเหตุมาจากพ่อค้าเพื่อนๆเพราะเหรียญน่ะพอเครื่องบินตก พอเครื่องบินตกแล้วก็มันมีความศักดิ์สิทธิ์แต่เหรียญน่ะมันไม่มีแล้วเหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยมันไม่มีมันอยู่ที่นายทหารเพื่อนๆหรือไม่ก็อยู่ที่ชาวบ้านนิดๆหน่อยๆแล้วชาวบ้านสมัยนั้นนะเพื่อนๆเขาไม่ได้มีความเชื่อแล้วเขาไม่ได้ไปออกรบ ที่จะมาปกป้องตัวเองเข้าใจไหมฮะเขาก็เช่าเพื่อ ช่วยทนุบำรุงดูแลรักษาวัดแค่นั้นเองเพื่อนๆให้บำรุงศาสนา ไม่ได้ว่าออกมาเพื่อจะไปยิงกับคนจะไปฆ่าคน ไอเนี่ยเขาให้ไว้คุ้มครองเพื่อนๆเวลาไปออกรบ ที่ใช้งานจริงๆนะเพื่อนๆนะทหารที่ใช้งานจริงๆก็เขาไปออกรบ นี่เหรียญที่แท้จริงอย่างนี้คำว่าใต้ร่มเย็นอ่ะไม่มีไอ้คำว่าใต้ร่มเย็นมาปั๊มมาทีหลังแล้วพ่อค้าปั๊มมาเพราะว่าเขาเห็นเครื่องบินตก แล้วก็มันมีช่วงตรงนั้นมันมันมีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ออกมาช่วง อ่าลือเซะ ลือเซะที่อ่าพลเอกอะไรแล้วนะ สั่งการแบบพลเอกอ่าสักคนหนึ่งอะผมจำไม่ค่อยจะได้แล้ว ชื่ออะไรไม่รู้ละ อยู่ในช่วงพลเอกอ่าชวลิตอะแต่ว่ามันมีคนอีกคนหนึ่งสั่งการอ่าก็เก็บเรียบร้อยที่ตะลือเซะไอ้ที่ตากใบไอ้ลือเซะตรงนั้นนะมัสยิดลือเซะผมรู้จักตากใบผมก็รู้จักเพื่อนผมอยู่เยอะตากใบก็พอดีมามาประท้วง มาประท้วงก็เสียชีวิตไปก็แปดสิบเก้าสิบคนเพื่อนๆอ่าก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็เหรียญเนี่ยเลยเกิดขึ้นมาเลยเกิดเหรียญเนี่ยขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่าใต้ร่มเย็นตรงนี้ออกมาไม่มันไม่ใช่เหรียญใต้ร่มเย็นนะเพื่อนๆเหรียญนั้นไม่ใช่เหรียญใต้เหรียญใต้ร่มเย็นคือตรงนี้เขาเรียกนโยบายเมื่อปีสองหกอ่าเขาปราบปรามผู้ก่อการร้ายเขา วางนโยบายตั้งแต่ปีสองสี่ สองห้า สองหกเขาก็ปราบปรามเลยลองไปถามทหารในช่วงนั้นดูตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่อยู่อยู่อีกหลายคนอ่ายังมีอยู่แต่ว่าก็อายุจะแปดสิบ หรือไม่ก็เกือบเกือบเก้าสิบประมาณนั้นอ่าที่ที่ไปออกรบจริงๆนะเพื่อนๆนะก็อาจจะเจ็ดสิบกว่าๆก็มีก็ลองไปถามดูได้ แล้วก็มีอะไรอีก อ่าถ้าเหรียญแบบเนี้ยมันไม่ใช่กับผมเห็นมาตั้งนานแล้วว่าผมอยู่ในช่วงนั้นแล้วก็มันมีทหารของ ปักธงชัยก็มีมาจากปักธงชัยแต่อาจจะไม่ได้รับเหรียญเพราะว่าคนที่จะได้รับรับเหรียญตรงเนี้ยส่วนมากเขาคนอยู่ในพื้นที่แล้วเขาไป เขาให้คนในพื้นที่คนที่รู้จักด้วยกันเนี่ยเพื่อนๆแต่ทหารปักธงชัยนี่มาจากนครราชสีมา คือทหารเขาเป็นเหมือนทหารรับจ้างอ่าเขามาปุ๊บเขามาอยู่เป็นปีๆเขามาอยู่แถวนั้นนะใกล้ๆปตทสี่สามอ่ะผมก็รู้จักเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นกอรมนเพื่อนๆอ่ากับผมยังเด็กอยู่ตอนนั้นน่ะอยู่ติดกันเลยปตทสี่สามอ่ะ อ่าทหารพรานจากค่ายปักธงชัยอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วก็มามาทำเพิงพักอยู่เพื่อนๆอ่าเพิงพักแบบชั่วคราวเพราะเขาอยู่ประมาณปีสองปีเพราะเขาต้องมาเตรียมการเตรียมงานกันอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะแล้วก็มาฝึกมาอะไรกันแล้วมาวางแผนกันอยู่ที่นั่นไอ้แบบเนี้ยไม่มีเพื่อนๆคำว่าใต้ร่มเย็นอ่ะไม่มี เหรียญเหรียญที่แท้จริงอ่ะมันไม่มีคำว่าใต้ร่มเย็นถ้าเหรียญใต้ร่มเย็นนะเพื่อนๆนะที่เหรียญที่เครื่องบินตกอ่ะไม่มีคำว่าใต้ร่มเย็น ใต้ร่มเย็นเนี่ยมาทีหลังอาจารย์นอก็เสียไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหรียญเนี่ยเพิ่งเกิดมาเพื่อนๆคำว่าใต้ร่มเย็นไม่มีไอเหรียญเนี่ยเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะว่าผมเนี่ยพูดอยู่ตั้งนานเพื่อนๆไม่ใช่ว่าพูดแค่คลิปนี้แล้วมันมีปัญหานะทุกคลิปผมบอกแล้วว่ามันไม่มีคำว่าใต้ร่มเย็นนะ ไปดูเหรียญเก่าๆได้เลยนะแล้วก็ผมทำจัดไปเป็นประเภทเหรียญใต้ร่มเย็นเนี่ยเพื่อนๆไปดูเนี่ยในช่องของผม เหรียญใต้ร่มเย็นนะเพื่อนๆนะมีแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเหมือนเหรียญเนื้อทองคำเดี๋ยวพอเหรียญใต้ร่มเย็นดังขึ้นมาอีกเดี๋ยวทำเนื้อทองคำเนื้อทองคำก็ไม่มีเพื่อนๆมีเหรียญนี้เนื้อทองแดงแล้วก็ชุบนิกเกิลอย่างเดียวไม่มีไม่มีเนื้ออย่างอื่น นะเพื่อนๆนะแต่แล้วแต่เพื่อนๆตามเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ ก็เช่าก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่า คนขายพระเพื่อนๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทุกคนก็อยากขายได้ทั้งนั้นถ้าผมเป็นเซียนผมก็อยากขายได้แต่ว่าผมไม่ได้เป็นเซียนเพื่อนๆอันนี้ของคุณพ่อผมแล้วก็ผมมาบอกประวัติที่แท้จริงที่ถูกต้องพระนี่มีอีกเยอะเลยนะที่แท้จริงที่ถูกต้องที่เพื่อนๆเข้าใจผิดอีกเยอะผมอ่ะ อยากจะให้คนที่แบบว่ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ที่ศรัทธาจริงๆและเป็นนักสะสมจริงๆนั้นแหละถึงจะ อยากให้คุณได้รับรู้เหรียญที่แท้จริงมันเป็นยังไงไม่ใช่พ่อค้ามาพูดเพื่อนๆไอ้ที่เพื่อนๆเห็นนะพ่อค้าอ่าแล้วมันก็แสดงความเหนือชั้นความรู้กันมาเรื่อยๆเพื่อนๆก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย แสดงความเหนือชั้นแล้วก็ความรู้ว่าตัวเองรู้มากตัวเองมี ตัวเองมีเครื่องปั๊มอยู่แล้วแค่นั้นเองเพื่อนๆไม่มีอะไรชีวิตมนุษย์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  เก๋หมดทั้งคนทั้งพระเพื่อนๆเอ้ย คนขายพระ พระสมัยนั้นมันจะมีได้ยังไงอ่ะเพื่อนๆมันก็ต้องหมดไปประมาณเดือนหนึ่งก็หมดแล้วเพื่อนๆเขาแล้วเขาก็ทำเยอะเขาไม่ได้ทำออกมาเยอะ มนุษย์จริงๆอ่ะ คุณไปดูภูมิศาสตร์แต่ละประเทศดูลักษณะนิสัยของแต่มนุษย์เขาไม่ได้ทำมาเป็น เป็นก่อเป็นกรรมแล้วทุกวันเนี่ยก็มีมีปักตะกร้าเต็มไปหมดแล้วก็มีที่พระเขี่ยกองเต็มไปหมดเพื่อนๆปั๊มมาจริงอ่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะซื้อ ต้องไม่หลักสิบแต่ซื้อจริงๆอ่ะไม่ควรเกินหลักร้อยพระอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรเกินหลักร้อย เล่นสวยไม่ใช่เล่นเขาเรียกว่าเล่นแท้ไม่มีแท้ไม่มีแล้วถ้าปีตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย นะเพื่อนๆนะ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถ้าผ่านมาสักอ่าเกือบแปดสิบปีเหรียญถ้าจะอยู่ในช่วงนี้นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีอ่ะจะแท้เพราะแล้วก็ คนเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเก็บเพราะว่า อ่าคนอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าพอผ่านการเวลามานานทองคำมันแพงแล้วมันจะเอาสินทรัพย์ไหนมามาทดแทนมันจะเอาพระเครื่องแท้ที่จะมาทดแทนทดแทนตัวสินทรัพย์ที่เป็นทองคำต่อไปมันจะเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆ อ่ามันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะโอเคนะเพื่อนๆนะไอ้นี่เรามาเล่าให้สู่กันฟังเป็นความรู้แล้วเพื่อนๆก็มาเช่าองค์เนี่ยของผมแล้วราคาก็อยู่ในในโพสต์ผมอะผมก็ตั้งราคาไว้เรียบร้อยก็ไม่เชื่อว่าผมตั้งราคาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่มาถึงมาพระเหรียญพระดังแล้วผมจะมาตั้งนะไม่ใช่ผมตั้งมาก่อนราคาก็ตามโพสต์ได้เลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆว่าโอเคราคานั้นก็เอาคอมเมนต์ขึ้นมาอยู่ในคอมเมนต์ว่าผมสนใจเดี๋ยวผมติดต่อคุณไปเองเข้าใจไหมแล้วใครบอกว่าเฮ้ยองค์นี้เก๊คุณอัพโหลดขึ้นมาของแท้คุณอัพโหลดขึ้นมาอัพโหลดขึ้นมาบนในนี้ให้เพื่อนๆเขาได้เห็นอัพโหลดบนบนบนคอมเมนต์ผมเนี่ยผมเปิดคอมเมนต์ตลอดไม่มีปิด ไม่มีการอายผมอะถ้าแท้ก็ไม่อายเลยอืมอ่าก็ไม่อายก็เพื่อนๆอัพอัพขึ้นมาเลยเพื่อนๆว่าของของของผมเก๊หรือของผมแท้เพื่อนๆอัพมาถ้าเพื่อนๆอยากขายก็อัพมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อ เข้ามาช่องผมเพราะว่าความน่าเชื่อถือมันจะมีเข้าใจไหมฮะ ก็อัพขึ้นมานะครับผม โอเค สวัสดีครับ